สวัสดีจ้าพบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์อยู่แล้วพี่น้อง เอาไม่เริ่มไม่ <laughs> เมื่อกี้เริ่มเปิดไมโครโฟน <laughs> เลยบ่ได้ยินเสียงลืมเปิดไมโครโฟน มื้อนี้มากินตำจักตำยังพี่น้องตำ ตำทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าตำทุกอย่างที่มีในตู้เย็นพี่น้อง ตำบ่คือชาวบ้านชาวเมืองเขาเฮ็ดหยังกับบ่คือเฮ็ดหยังกับบ่คือชาวบ้านชาวเมืองเขาพี่น้องณเวลานี้ตีหนึ่งกว่าแล้ว มันมีเวียนกิน คนอื่นเขานอนพี่น้อง เป็นคนบ่คือชาวบ้านชาวเมืองคนนะ มีสิ่งหนึ่งคือที่เหมือนชาวบ้านที่มันเคลื่อนคือคือการที่เป็นคนดีเท่านั้นแหละพี่น้อง การดีบ่คักนะยังเสียสินจักหน่อยอยู่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมากินจักเป็นตับยังหมูใส่หมดทุกอย่างที่มีในตู้เย็น สินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กี่ลืมถ่ายอันอัดอันคลิปวิดีโอไปแล้วเครื่องทางแล้วมาเบิ่งเอาเจ้าของลืมเปิดไมค์หามเอ้ย เสียสิทธิ์หลายใจบ่อยู่กับเนี่ยกับตัวโทรไปหาเพิ่นขอนแก่น เพิ่นขอนแก่นชวนไปกินเบียร์อีกแล้วพี่น้องโอ้ยชวนไปกินยามใดอะ เสียคนเสียเลย มื้อนี้เลยตัดสินใจบ่ไปจั่งใดก็บ่ไปเทิงวันเกิดพ่อใหญ่พร้อมนะเลยบ่ไปพร้อม มาพี่น้องมา อืม มันก๋วยเตี๋ยวแซ่บ อันนี้บ่รู้ว่าผักอิหยัง คือมาไว้หลายมื้อแล้วพี่น้อง มันสิเหี่ยวแล้ว เราจะมาลองกินเบิ่งมันสิเข้าบ่นะ เมื่อกี้ลองกินเบิ่งคำนึงแล้วเข้าอยู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นสลายสดด้วยนี่พี่น้อง สูตรแซ่บพี่น้อง สั่งมาอย่างละลังพี่น้องต้องมาขายพร้อมนะมากินพร้อม
Uh, anything about it? I want What is he a jester?
มันไม่ปิ๊บนึงจังมากเดี๋ยวอยู่หานอพี่น้องมาตำเลย
Is he a jester? You know, he's buying like all
ผักชิ้นซื้ออยู่ร้านพี่น้องมากยังหนาขาวเก่าอยู่ ผักกาดหิน หอมกระเทียมเจียวพี่น้องกระเทียมเจียวเองเนี่ย หอมหอม กระเทียมเจียวสูตรไม่ใช่เป็นเนี่ยเก็บได้เป็นเดือนกับบ่กับบ่เหม็นขิว เดือนสองเดือนนะพี่น้อง ใส่หมกหอยนั่น เอาซ้อนสดผักกระถินกัน
And what
ไข่เจียมสื่อมาก เป็นกิน เป็นออกกินแล้วเนาะ ซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งเลยได้พี่น้อง สต็อปมากินเลย เหม็น ครับปกติ ไข่เค็มมันจะต้องเป็นน้ำย่อยออกมาพี่น้องแดงๆมันคือน้ำมันย่อยมากค่ะเป็นไข่เค็มแบบ อันนี้ไข่เค็มขึ้นหนาแหละเนาะ ก็กินดีกว่า นั่นเจ็บท้อง เมื่อกี้มันเห็นมีนมใหม่นอนหนึ่ง ใส่นมใหม่จะข้ามกันพี่น้อง ไข่ขอนแก่นเขาจะกินเบียร์เก่งพี่น้อง พวกมันหาเป็นหาย่ำใจหล่อนกินแต่เบียร์ ไม่ไปหาหล่อนเลย ไม่ไปหาหล่อน แล้วว่าไปอาชีพกินตำหุ้งดีกว่า อาทิตย์หน้าเขาไปเมาน้ำหล่อนดีกว่านะพี่น้อง ถั่วงอกพี่น้อง บัดได้ว่ามื้อนี้ว่าสิไปอันซื้อหอยนางรมเลยพี่น้องมากิน ข้านอนหลับไม่ได้ไปเลย
Disgusting.
The weather is so based. What do you do? Did you think that
กินต่อก่อนพี่น้อง เมื่อกี้หัน น้องฮักมามาขอตำบักหุ่งแบ่งให้เพิ่นจักหน่อยนึง เพิ่นบ่กินน้ำเย็นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปกินบ้านเลยตักให้เพิ่นจักหน่อยนึง มีหยังก็แบ่งกินกินพี่น้องเป็นคนไทยนะ คนไทยอยู่แต่มีหยังก็แบ่งกันกิน บางเทื่อเพิ่นก็มาให้เฮาบางเทื่อเฮาก็ให้เพิ่นสินะ เพิ่นมาเพิ่นก็เอานี้มาฝาก พอดีแล้วกำลังเผ็ด แต่มันหุ้งไปเนี่ย แซ่บแต่ว่าออกขมบักนาวหน่อย มาหุ้งหันนัวพี่ดอก กินเร็วอะไรก็กินบ่แซ่บเลยพี่น้องค่อยๆกินเนาะ หอยให้เนาะ หอยกันเหนียวเหนียว เขาเป็นใจ ให้มันโควิดนั่นเหมือนเป็นสิไปนั่งกินนอนกินนี่ครับ เป็นคนที่มากินอาหารอีสานนะพี่น้อง มากินอาหารลาวๆมันนอกมันนอกมันเฮา ไปอยู่ไสก็สิกินจังซี่พี่น้อง
Hello? What do you say now?
อืมปกติมันอันนี้ก็แล้ว ของหวานกันพี่น้อง มื้อนี่ก็แม่นแม่นน้องนิวมาให้พี่น้องสามมื้อซ้อน มื้อแรกมันเอาไส้กรอก มื้อสองหมกปลามื้อสามก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเอาตุ่มหู ทองอันไม้คอนมาให้เอาสร้อยข้อมือไม้คอนเอาสร้อยคอไม้คอนมาให้ แบบตะกี้เพิ่นขายนะ เพิ่นเอาไปลงปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มีเวลา มันก็ขนมาให้ มันก็เฮ็ดแนวกินมาให้พี่น้อง เอามาส่งแล้วมาแบ่งกันกินคนไทยเรา ถึงสิบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันแท้กัน แต่นับถือกันพี่เป็นน้องกันได้นะพี่น้องความคิดของเบนนะ เฮาดีไปเพิ่นก็ดีกลับมาเสียพี่น้อง ใส่เม็ดลำไย ใส่เนื้อลำไยพี่น้อง ของสิงคโปร์เฮ็ดพอดีบ่หวาน อันนี้แกก็เอามากินมาให้ดูคือกันเพิ่นเนี่ย เพราะว่าเวลาเป็นเฮ็ดเป็นก็เอิ้นเพิ่นมากินจั่งซี้นะคันคันบางทีเพิ่นก็มากินนำบางทีเพิ่นก็ห่อกลับไปกินบ้าน ก็แล้วตามความสะดวกของ พี่ๆน้องๆจั่งซี้นะ ไผอยู่รออ้ำแอ้มนี่ได้กินหมดพี่น้อง บางคนอยู่ไกลคันเป็นมีเวลามันก็ไปส่งให้กิน แบ่งกันกินพี่น้องคนไทยนำกัน บางคนว่า แม่ยายเบนคือกินตำบักหุ่งเหลือ หลายแท้ คือกินทิ้งกินขว้างแท้ เบนสิบอกพี่น้องว่ามันบ่ได้ทิ้งได้ขว้างเดะนี่พี่น้อง เบนเป็นคนที่ว่า คันของที่เจ้าของมักกินบ่หมดเบนก็สิใส่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นเช้าอีกจั่งซี้นะพี่น้อง จะเหลือซ้ำนี่บ่ได้ฮอดใส่ตู้เย็นหรอกพี่น้อง เพราะว่า ไปอาบน้ำกลับมาแล้ว ตอนนี้ไม่ได้อาบน้ำ ตอนนี้ตีหนึ่งกว่าสี่ตีสองแล้วไม่ได้อาบน้ำ ไปอาบน้ำกลับมา มานั่งเบิ่งหนัง แล้วหิวก็กินต่ออีกพี่น้องเป็นเป็นคนแบบย่อยง่ายเหรอคือมันบ่เป็นข้าวเหนียวอ่ะ มันเป็นเส้นเป็นตำหูสิมันย่อยง่ายสำหรับเบนนะผู้อื่นเขาจะอิ่มเบนบ่อิ่มนะ นี่เครื่องเขาบ่น้อยแพง แป๊บนึงก็หิวแล้ว ใส่เนื้อลำไยพี่น้องใส่เนื้อลำไยหลายด้วยเนี่ย เป็นเห็ดหูหนูขาวพี่น้อง เมืองไทยเขามีขายอยู่มั้งเนี่ย มันเป็นเป็นคนยังไงนะพี่น้องอะ หิวก็กินอิ่มก็หยุด เป็นคนยังไงไม่ได้ยากอย่างสินะ
Io sono le mie però.
หมูสามหรอกอิ่ม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณหลายๆเลยพี่น้อง